ฮะ เนื้อเรื่องเดี๋ยวเล่นค่ะ
กุ้งตัวเดียวพอไหมลูก
กุ้งตัวเดียวพอไหมลูก เดี๋ยวป้าให้ ถั่วเยอะๆนะลูก ฉันอยากไปกินมาก
ครับ
อยากไปกินสุด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ๆรู้เลยเรื่องมาไฟใช้ค่ะขอบคุณของขวัญอันนี้ด้วยนะ
สวัสดีครับ
มันเป็นอะไรจะพูดกี่รอบ พูดซ้ำพูดซาก
พูดกระชากพูดใจ
คือ
เล่นเกมผีจริงว่าเงียบเกิน
คือเล่นเกมผีแล้วให้อะไรร้องเป็นผีเหรอ เล่นเกม อันนี้คือเล่นเกมนะ ไม่ได้ใช้ชีวิตจริง ไม่ได้อยู่ในเกมนะคะ ไม่ต้องอินมาก ถึงฉากตกใจค่อยตกใจ
พี่ก็ต้องโลเพนิดนึง
จะให้กรีดทั้งเรื่องทั้งกดเข้าเกมมากรีดเลยมั้ง เล่นเป็นผีแทนผีมั้ง
roleplay นิดนึง
อืม งงไปหมด
พี่วีนเกินอ่ะไม่โอ
หนูลองไปถามคนอื่นบ้าง
หมิงหมิงพี่โคตรวีน
ใครเขาโอกับหนูบ้างหนูลองไปถามคนอื่นด้วย หนูลองไปถามบ้างลูกไป โอ้แล้วเพื่อนตายตั้งแต่เริ่มเลยค่ะคุณแม่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อาชีพสัปเหร่อไม่เกินจริง
ยังไม่โลเพเลย
อ๋อถ้าเป็น roleplay ใช่ไหมได้ โอ้ฉันเหนื่อยอะวิ่งเหนื่อย อ้ายอ้าย
ใช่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 
เหนื่อยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเอาเพื่อนไปชูบโอ้ยสบายไหมวะ
เราอีกเราอีกพี่เอิร์ก
โอ้ยคุณแม่คุณแม่
เราอีกพี่เอิร์ก
อุ้ยอย่าทำ ออกนอกบ้านแม่งเลย แอบแอบแอบโอ้ยเห็นได้ไงอะ เพื่อรับแทนหน่อยเพื่อรับแทนหน่อย รับแทนหน่อยใส่หมวกไอไปคาเฟ่ โอ้ย มิวมิวหน้าอก ทำดีๆลูกคุณแม่ ไอ้นี่ก็ฟันจังเลย
พี่เอิร์กกินข้าวยัง
อะไร
กินข้าวยัง
ทำไม
ถามช่วย <laughs> ถามอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
กินแล้ว
ใช่บ้านหลังนี้ไหมคะที่ตามหากระสือกัน
อันนั้นมันรีสอร์ทไม่ใช่ไง อันนั้น อันนั้นมันรีสอร์ทที่อะไรไม่ใช่หรอ เอ้า อ๋อหรือเพื่อนมาล่ออ๋ออุ๊ยเพื่อนใจดีอ่ะ ขอบคุณนะโอ้ยฉันเจ็บจังเลย โอ้ยเจอเข็มพอดีเลยขอฉีดก่อนนะ นี่แน่ โอ้ยเข็มเย็นน่ะ ฉันต้องไปช่วยเพื่อนคนอื่น เขาจะยังอยู่ไหมนะ ตะปูอยู่ไหนสังวานสัง
พี่เอลเมน
เปล่า
สัพเพ ทวา ปิศาเจวะ กาลัน วะกาถายุยะอัคคังอรหันตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสะวชิระวุธังเวสุวรรณสะคทาวุธังอาลวะกัสสะปุถุสาวุธังยามานัสสะยาระวุธัง
พี่นัทไม่ช่วยเลยจริง <laughs> ทุกคนบีมกันละ
สวาสัพเพยัคขา
คือบอกตรงนะ
นะโมพุทธายะมะ
ไม่ค่อยไม่ไม่คุยดีกับมันมาสักพักหนึ่งแล้ว
สัพเพทวาปิสาเทวะอาลวะกาถายุยะอัคคังอรหันตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสะวชิระวุธังเวสุวรรณสะคทาวุธังอาลวะกัสสะปุถุสาวุธังยามานัสสะยาระวุธังอิเมทิสวาสัพเพยัคขาปลายันตินะโมพุทธายะมะภะปะนะอิทังสัจจังสัพเพทวาปิสาเทวะอาลวะกาถายุยะอัคคังอรหันตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัส
เพราะว่ามันโกหก คือถ้าคนโกหกมันก็ไม่เลิศไงเข้าใจไหมทุกคน ใช่ไหมน้องมัน
บอกเรื่อง
สะวชิระวุธังเวสุวรรณสะคทาวุธังอาลวะกัสสะปุถุสาวุธังยามา
ไปญี่ปุ่นไง
ก็บอกเราไงว่าไป
ตอนตอนไหน
ก็ไปทำพาสปอร์ตมาแล้วไง
แล้วไปทำทำไม
คือจะไม่ให้ไปใช่ไหมงั้นไม่ไป
เออ
พูดมาเลย
คือแค่งงอ่ะ โอ้ยมันรู้ได้ไงวะ มันรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย
ไปวันที่เท่าไหร่อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ฮะ
ไปวันที่เท่าไหร่จ๊ะ
ไป อ๋อ ไปวันที่ยี่สิบแปดไง
อืมจองตั๋วยังเอ้ย
ได้พาสปอร์ตวันที่ยี่สิบสี่
เออจองตั๋วยังจ๊ะ
ถ้าจองมันมาได้พาสปอร์ตเลย
เอาเราไม่อยู่ถ่ายแอดหรอ
ก็ไปก่อนอ่ะถึงว่าถึงถึงมันจะใช้เงินเยอะมากแต่กลัวพี่โกรธไง
อ๋อไม่ต้องกลัวถ้าจะถ่ายแอดถ่ายเลย เสียงเกมเบาโอเคฟังนะ ไม่รู้จะตามใจใคร ในเนี้ยมีห้าพันหกร้อยคน ประมาณห้าร้อยอย่าง บางคนบอกเสียงดังบางคนบอกเสียงเบาเนี่ยบางคนบอกเสียงเกมกำลังดีแล้ว ฉันคือขอถามคำหนึ่งนะ เชื่อใครได้บ้าง
ขอถามคำหนึ่ง พี่ตัดชุดยัง
คือนานละ ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะนี่จะไปตั้งแต่แรก
คือมันมีอุบิเหตุนิดนึงไง
อุบิเหตุอะไรสักอย่างก็เอาเหอะ คือตามใจไม่ถูกอยากตามใจทุกคนเลย คือถ้าตามใจทุกคนเป็นไงรู้ปะ กดเข้า Home กดกำลังจะเล่นปุ๊บโอเคกดออกไป Party Animal เข้า Party Animal ถ้ากดเล่นปุ๊บกดออกไป Dead by เข้า Dead by ปุ๊บจะเล่นกดออกไปตกแต่งของตกแต่งของปุ๊บจะเล่นปุ๊บกดออกไป Fall Guys กด Fall Guys จะเล่นปุ๊บเข้ากดออกไป Home Sweet Home Story กด Home Story จะเล่นปุ๊บก็กดออกเพราะว่าจะไปเอ่อ Little Nightmare ภาคสอง อันนี้คือตามใครตามใจใครไม่ถูก คือพูดตรงนะ ตั้งแต่ที่เคยมีแฟนมา ไม่เคยตามใจใครมากเท่านี้ แล้วมันจะเล่นไหมเนี่ย
มาดิ ส่วนยังอ่ะ
ชวนไปแล้ว
ถึงข้าวจะเต็มโต๊ะก็เหอะ
อ่ะก็กินข้าวไปจะได้เล่นคนเดียว
เข้าไปแล้ว
คืออยากตามใจทุกคน
พี่เอิร์กบอกอุ้มไปนอนได้แล้วหน่อยค่ะ
อุ้มไปนอนได้แล้ว ถ้าไม่นอนก็ระวังไอ้นี่ละกัน โดนผู้ชายลุมต่อยแย่งกัน <laughs> อะไรนะลืมอีกแล้วว่าเขาพูดว่าอะไรวะ ผู้ชาย ต่อยเราแย่งกัน ผู้ชาย ผู้ชายต่อยเราแย่งกันกับอะไรอย่างหนึ่งนะ กับอะไรอย่างหนึ่งนะต่อยเราแย่งกันกับอะไรนะ ยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งจริงหรอ ลุมแย่งกันต่อยเออ ต่อยต่อยเราแย่งแย่งกันต่อยเรา ผู้ชายแย่งกันต่อยเรา มาแล้วนี่ไม่ได้อ้าว ไปไหนแล้ววะ รู้ได้ไงว่ากำลังพูดถึง
อุ้ยพี่เออมันเอาตัวอะไรมันไม่รู้มันใช้ทำอะไรได้อะ
อ๋อเมื่อกี้เอาแต่เกม
มันคือตัวอะไรตัวมันอะ
เข้าใจละ
ไม่ใช่ไม่ได้กินไม่ได้เอาแต่เกมไปโทรชวนพี่สวยมาไงจะได้คนเยอะๆเล่นกันด้วยกัน มันคือตัวอะไรอะตัวมันอะ
ไม่ทราบอุ้ยผีอะไรอะ ผีราตรีหรอ
เราไม่ได้ใส่ perk มันเลยทุเรศมาก
ว้าย
ตรง
อืมอุ้ย เขาตบมิวมิวอ่ะ คุณแม่อย่า อย่าคุณแม่เราต้องสานสัมพันธ์ไทยเกาหลี โอ้ยคุณแม่จะฆ่ามิวมิวตั้งแต่เริ่มเลยไง คุณแม่ฆ่ามิวมิวตั้งแต่เริ่มเลย เชียงมันค่ะทุกคนอะไรนะ
อยู่ไหนอะ มีอยู่ไหน
นี่เล่นเป็นมิวมิวไง
เดี๋ยวไปชุบไปนึง อุ้ย เอาวิญญาณเหยียบไว้อะ
ก็ตีมันดิ มันชอบกลับร่างนะระวังนะ
เบาๆพี่เออเบาๆดิอย่าพูด เฮ้ยมันตายแล้ว ไป
ทำไมล่ะ มาแล้ววันนี้มันได้ไปฟิตเนสหรอปะ
วันนี้หยุดไงไปพรุ่งนี้ วันนี้เขาลาหยุด
อืมหยุดเก่ง
ไปพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ไป
ตรงนี้เก่ง
ห้าโมง
อุ๊ยมันไม่ได้เอาเปิดข้างหลังมาหรอ
ไม่เอาอืมเขาบอกว่ามันเลิก
ลาตียาเพิ่งเกิด
เจ้าอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังเนี้ยมันไล่ตีอยู่เนี้ยโอ้ยมามันตีแล้วว่า
อ๋อไม่อยู่แล้ว ตายเลยอ่ะ
แค่สวยกว่าก็ต้องฆ่า มิโอ มิมิว่าไม่เลิศอะแบบเนี้ย นายยามก็ไม่ช่วยเลย
โอ้ยอะไรเนี่ย คือเอาไปแข่งเหรอ คือจะไปแข่งเหรอหรืออะไร
เอาเอาขวดนั้นตีหน้ามันเลย
ขวดไหนอะไม่มีอะ
ที่ถือในมือถืออะไรนั่นอะตีหน้ามัน
เออว่ามีนี่ว่า เฮ้ยออกไม่ได้อะโอ้ยมันเอาโอ้ยเออ
มีรักก็เจ็บปวดจะหนีไปบวชก็จำบทสวดไม่ได้
พี่เอิร์ก อุ้ยมันมันกันน่ะ
มีแล้วก็เจ็บปวดนี่มีแล้วก็จำศพอุ๊ย
โอ้ย โอ้ย แต่งหน้าก็ไม่เหมือนผี
<laughs> โอ้โหพวกผู้ชายก็มาสวดกันให้พวกผู้หญิงวิ่งหนี
เออ
ไม่ออกปะวะ โอ้มิวมิวสนามอารมณ์หรือไง สมน้ำหน้า มันจะออกเลยไหมหรือจะรอ
ออก เอาไง
นอยอ่ะ
รอมันตายจริงก่อนแล้วค่อยออก
อ้าวมันยังไม่ตายเหรอ
ยัง
เอ้าไม่บอกอ่ะ
ออกไปแล้วเหรอ
เออ
มันกำลัง เขาชุบมันเนี่ย
ก็ลำไปคนเดียวแต่คุณแม่
จบเกมราตรีหาพี่น้องฉัดด่วน
จบเกมลาเตียพี่น้องฉัดเหรอ คือน้อยอ่ะ
เขาชุบมันแล้วอ่ะ
สิ้นแล้วเผานมงู
เฮ้ยทำไมเรามันเลือดเต็มวะ
ขึ้นละบอ คือเผานมงูสิละบอ
เฮ้ยเพื่อนตายแล้วว่ะ
คุณน้อยอ่ะ